สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนบทเรียนออนไลน์กันนะคะ เรื่องนาฏยศัพท์ นักเรียนยังจำได้อยู่ไหมคะว่านาฏยศัพท์คืออะไรนะคะ นาฏยศัพท์นะคะเป็นพื้นฐานของการรำที่ดีนะคะ ผู้รำจะมีลีลาท่ารำที่งดงามได้นะคะ ก็จะต้องมีการเคลื่อนไหวที่สอดคล้องกันไปทุกส่วนของร่างกาย โดยการเคลื่อนไหวมือและเท้านะคะ นาฏยศัพท์คือศัพท์ที่ใช้เรียกในการเรียนการสอนวิชานาฏศิลป์ไทยนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ นาฏยศัพท์นะคะ เราสามารถใช้ในการเรียนนะคะ เพื่อฝึกหัดนะคะ การแสดงโขนละคร เป็นคำศัพท์ที่ใช้ในวงการนาฏศิลป์เพื่อสื่อความหมายของการแสดง ลักษณะของนาฏยศัพท์แบ่งตามการเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายดังนี้นะคะ 1. การเอียงศีรษะค่ะ นักเรียนฝึกหัดตามคุณครูนะคะ ก็คือให้นักเรียนเอียงหัวของเราเนี่ยแหละค่ะ ไปทางซ้าย นะคะ แล้วเราก็เงยหน้านิดนึง นี่คือการเอียงซ้าย ต่อไปเป็นการเอียงศีรษะไปทางขวา การลักคอนะคะ ก็คือทำหัวให้ตรงๆนะคะ หนูจับไหล่ไว้นะคะ หนูกดไหล่ข้างนี้นะคะ หัวเราเอียงตามใช่ไหมคะ แต่เราดันหัวกลับไปอีกข้างหนึ่ง นี่คือการลักคอ ต่อไปการลักคอข้างขวาบ้างค่ะ หนูกดไหล่ตัวเองลงมาทางนี้ และดันหัวกลับไปอย่างนี้ นี่คือการลักคอนะคะ ดูตัวอย่างในรูปภาพได้เลย ต่อไปเป็นนาฏยศัพท์ส่วนการใช้แขนนะคะ ก็คือ วงนะคะ ความหมายตามรูปภาพ การตั้งวงก็คือการเหยียดนิ้วมือนะคะ ทั้ง 5 นิ้วให้ตึงนะคะ วงนะคะ รวบ อย่างที่คุณครูเคยสอนรวบนิ้ว แล้วก็ติดกันอย่างนี้นะคะ การตั้งวงนะคะ การตั้งวงบนก็คือระดับศีรษะนะคะ เห็นไหมคะลูก การตั้งวงบน นะคะ ระดับศีรษะแง่ศีรษะดันมือออกไป ตั้งวงกลางระดับไหล่นะคะ ส่วนตั้งวงล่างก็คืออยู่ที่ระดับชายพกนะคะ หรือสะดือนะคะ ดูตามรูปภาพได้เลยนะคะ นี่คือลักษณะของการตั้งวง เรามี 3 ระดับ วงบน วงกลาง แล้วก็วง ล่าง ต่อไปนาฏยศัพท์การใช้มือนะคะ ก็คือจีบ นักเรียนเอานิ้วโป้งไปติดที่ข้อแรกของปลายนิ้วชี้นะคะ ทำอย่างนี้นะคะ กรีดที่เหลือออก หักข้อมือเข้านะคะ จีบหงายนะคะ นี่คือจีบหงาย จีบด้านข้าง จีบหงายตามรูปภาพนะคะ ต่อไปจีบคว่ำนะคะ เราก็แค่พลิกจีบของเราเนี่ยนะคะ คว่ำลง ก็จะกลายเป็นจีบคว่ำแล้วนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ ต่อไปจีบทรงหลัง หนูก็ส่งแขนนะคะ ไปที่ข้างหลัง ยืดตัวให้ตรงนะคะ แล้วส่งแขนตึงไปด้านหลังตามรูปภาพได้เลยนะคะ ต่อไปจีบปรกข้างก็ใช้การจีบเหมือนเดิมหักข้อมือเข้าปกข้างก็คือมันจะอยู่ด้านข้างศีรษะนั่นเองถ้าจีบปรกหน้านะคะจะอยู่ด้านหน้าแต่ไม่บังหน้าเรานะคะจะอยู่ด้านหน้า ต่อไปนะคะ เป็นนาฏยศัพท์การใช้ขานะคะก็จะมีการก้าวหน้านักเรียนลองดูในรูปภาพนะคะการก้าวหน้าคือการยกเท้าแล้วก็วางไปข้างหน้าข้างหนึ่งข้างหลังเปิดส้นเท้าไว้นะคะจะเฉียงกันเล็กน้อยต่อไปก้าวข้างก็คือการยกเท้าแล้ววางเท้าไปด้านข้างนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะก้าวข้างนะคะ ต่อไปนะคะการกระทุ้งเท้าและการกระดกเป็นท่าเชื่อมต่อยอดกันเมื่อนักเรียนกระทุ้งเท้าเสร็จนักเรียนยกเท้าขึ้นมาก็จะกลายเป็นกระดกนะคะ การจรดเท้าเราใช้ที่จมูกเท้านะคะ แตะลงบนพื้นนิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยของเท้าเราเนี่ยลอยขึ้นมานะคะสมมตินี่เป็นพื้นนะคะนักเรียนเนาะสมมตินี่เป็นพื้นนะแล้วเราก็เอาเท้าเนี่ยวางแตะอย่างนี้นะคะส้นเท้าเราจะลอยขึ้นวันนี้คุณครูมีวิดีโอสาธิตการปฏิบัตินาฏยศัพท์มาให้นักเรียนได้ชมนะคะคุณครูหวังว่านักเรียนจะฝึกหัดท่านาฏยศัพท์นะคะจนเกิดความชำนาญท่าใดที่นักเรียนยังไม่ค่อยได้นะคะอยากให้นักเรียนหมั่นฝึกทบทวนก่อนจากกันในวันนี้นะคะฝากนักเรียนนะคะดูคลิปวิดีโอต่อไปนี้ให้จบแล้วเดี๋ยวเราจะมาฝึกหัดกันในเวลาเปิดเรียนนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
นาฏยศัพท์และภาษาท่า นาฏยศัพท์และภาษาท่าคืออะไรเอ่ย แล้วเกี่ยวข้องอะไรกับโขนละครนะ นาฏยศัพท์ คือศัพท์ที่ใช้เรียกท่ารำและเป็นพื้นฐานในการฝึกหัดเพื่อแสดงโขนละคร มาดูส่วนมือกันก่อนดีกว่า มือมีสองลักษณะคือการตั้งวงและการจีบ การตั้งวง นิ้วทั้งสี่ยกเว้นนิ้วหัวแม่มือ เรียงชิดติดกัน นิ้วหัวแม่มือ หักเข้าหาฝ่ามือ หักข้อมือให้ปลายนิ้วชี้ไปที่หลังแขน การตั้งวงมีระดับต่างๆ ดังนี้ ตั้งวงบน ปลายนิ้วอยู่ระดับหางคิ้ว ตั้งวงกลาง ปลายนิ้วอยู่ระดับไหล่ ตั้งวงล่าง มืออยู่ระดับหัวเข็มขัด การจีบ ใช้นิ้วหัวแม่มือ จรดไปที่ข้อแรกของนิ้วชี้ นิ้วที่เหลือกรีดออกเป็นรูปพัด หักข้อมือเข้าหาท้องแขน การจีบมีลักษณะดังนี้ จีบคว่ำ คว่ำมือลง จีบหงาย หงายมือขึ้น จีบส่งหลัง นำมือส่งไปด้านหลัง จีบปรกข้าง นำมือจีบเข้าหาหางคิ้ว จีบปรกหน้า มือจีบเข้าหาหน้า จีบพิเศษ คือจีบล่อแก้ว ใช้นิ้วกลางและนิ้วหัวแม่มือจรดกันเป็นวง นิ้วที่เหลือกรีดออก จีบล่อแก้ว สามารถหักข้อมือออกหรือหักข้อมือเข้าก็ได้ มาดูส่วนของเท้ากันบ้างดีกว่า เหลื่อมเท้า ยืนเท้าชิดติดกัน นำเท้าข้างใดข้างหนึ่งเหลื่อมออกมาด้านหน้า ประเท้า เปิดปลายเท้าขึ้น ส้นเท้ายังคงติดพื้นอยู่ และใช้จมูกเท้าตบพื้นเบาๆ ยกเท้า ยกเท้าขึ้นด้านหน้า ก้าวเท้า ก้าวเท้าไปด้านหน้า ให้ส้นเท้าถึงพื้นก่อน ปลดส้นเท้าด้านหลังขึ้น ซอยเท้า ยืนเท้าชิดติดกัน ยกส้นเท้าทั้งสองขึ้น ใช้ปลายเท้า ย่ำเท้าแบบทีๆ